หืมโอ้เค้ก โอ้ว้าว ฉันได้โอริโอด้วย เจ๋งจังเลยโชคดีมาก ส่วนฉันได้ซอสพริกตาบาสโกเผ็ดแน่นอน ส่วนฉันมีช็อกโกแลตหลากสีแสนสวย นี่แหละที่ฉันต้องการ ก่อนอื่นหักเป็นชิ้นๆแบบนี้ แล้วต้องทุบด้วยเครื่องมือวิเศษ โวล่า ฉันทำช็อกโกแลตสายรุ้งที่สวยงามล่ะ และตอนนี้ก็หยิบมาทีละชิ้น และวางเป็นโมเสกช็อกโกแลตบนเค้กแบบนี้เลย สีแดงสีส้มสีเหลือง มันออกมาเป็นเค้กที่สวยงามมากสุดยอดไปเลย ตอนนี้ได้เวลาลองเค้กสวยๆกันแล้ว ตัดออกมาสักชิ้นหนึ่ง โอ้ใช่แล้วมันอร่อยมากเลย ใช่มันเยี่ยมมาก เอาแล้วเธอล่ะ ส่วนฉันมีโอริโอนะ งั้นมาทุบกันเถอะ แบบนี้แล้วก็อีกทีนึงทุบให้ละเอียดไปเลย โอ้น่ากินอยู่ดีนะ อืม เอาล่ะช็อกโกแลตผงพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็สาดลงไปเลยเป็นช็อกโกแลตแบบนี้ เป็นไงล่ะ มาดูกัน เป็นไงล่ะปังมากมาเป็นหมีแพนด้า เดี๋ยวฉันจะตัดเค้กให้นะ ไม่อย่าอย่านะอย่าหั่นแพนด้าของฉันเลย โอ้ไม่นะเค้กแพนด้าของฉันถูกตัดด้วยมีดนะ เอามาชิ้นหนึ่งก็ได้ฉันรู้สึกเสียใจกับเค้กของฉันมากจริงๆนะแต่มันอร่อยมาก นี่หยิบซอสตาบาสโกของเธอไปได้แล้วตกแต่งสักทีสิ โอ้ น่ากลัวจังเลยปิดไว้ดีกว่า อืมมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันจะลองสร้างภูเขาไฟของจริงให้ดู เธอทำอะไรนะ ฉันอยากทำเค้กภูเขาไฟไง อืมอร่อยจัง แล้วต้องการอะไรอีกนะ ใช่แล้วช็อกโกแลตไง ฉันจะคนลงไปคนลงไปเยอะๆเลย เสร็จแล้วเอาล่ะฉันไม่ต้องการมันแล้วล่ะ ตอนนี้ขาดอะไรไปนะ ใช่แล้วซอสพริกตาบาสโกไงล่ะ สำหรับความร้อนแรงนะมันกำลังจะพุ่งออกมาแน่นอน รอก่อนนะ ดูนี่สิภูเขาไฟของจริงล่ะ โอ้เหมือนจะควบคุมไม่อยู่แล้ว โอ้ไม่นะมันกำลังระเบิด อืมนี่มันฝันร้ายชัดๆเลยซอสพริกกระจายไปทั่ว ระวังนะหลบด้วย โอ้ โทษทีนะฉันไม่ได้ตั้งใจนะ มันคืออะไรนะ ฉันไม่อยากจะนึกเลย แล้วป้ายนี้คืออะไรนะ โอ้โห ฉันได้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม แสนอร่อยละ แถมยังมี figure ด้วย นี่มันสมบูรณ์แบบ ส่วนฉันได้โกโก้ สุดยอดไปเลย ตีมือกันหน่อย แถมยังมีนม แล้วก็มีหลอดด้วย มาลองนมแสนอร่อยกัน แล้วก็มาทำวิปครีมด้วย โอ้เหนื่อยจังเลยอะ แต่มันออกมาดีมาก นี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ก็วางแม่พิมพ์พิเศษลงไปบนเค้ก แล้วก็เทวิปครีมที่ฉันทำเอง และก็ใส่ผงโกโก้ลงไปด้วย โอ้ จากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะเหรอ พวกเธอพร้อมหรือยัง ฉันจะทำมันแล้วนะ โอ้ มันออกมาไม่ได้ผลน่ะ ใช่ นั่นมันห่วยมากเลย โอ้ช่างเถอะ งั้นมาลองเค้กแสนอร่อยของฉันกันดีกว่า มันช็อกโกแลตทั้งนั้นเลยนะ ใช่แล้วช็อกโกแลตจริงๆนะ มาหาฉันเลย ฉันจะกินแกเดี๋ยวนี้ เอาไม่นะ มันหล่อนนะ ฮะ ทำไงดีอะผงเข้าจมูกเต็มไปหมดเลยอะ พอกันทีไม่กินได้ไม่แล้วใช้ช้อนดีกว่า ตักลงไปเลย โอ้ เยี่ยมมาก เค้กอร่อยจัง โกโก้แล้วก็วิปครีมเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก อร่อยเหรอ จริงปะ อ๋อ งั้นฉันใช้ช้อนตักลงไปตรงกลาง แล้วก็กินเค้กแบบนี้เลย อืม มันอร่อยจัง อร่อยมาก นี่เธอต้องตกแต่งเค้กก่อนนะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะตกแต่งมันเดี๋ยวนี้เลย แต่ก่อนอื่นฉันต้องกินเค้กแสนอร่อยแบบนี้ก่อน เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดมันนะ อืม อร่อยจังเลย และตอนนี้ก็ตา เอ็ม แอนด์ เอ็ม แล้วล่ะ ใส่ลงไปตรงกลางแบบนี้เลย มันสวยมาก แล้วก็โรยไว้ข้างๆด้วย ฉันไม่ต้องการถุงนี้ต่อไปแล้วล่ะ และฉันต้องการ figure แล้วก็มาว่ายน้ำกันเลย สีน้ำเงินไปก่อน และจากนั้นก็สีแดง ยูฮู เพจเธอต้องตกแต่งเค้กก่อนนะ อ๋อก็ได้ฉันเข้าใจแล้วล่ะ วางไว้อย่างนี้ก่อนนะ นี่สีน้ำเงิน เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยตื่นเร็วไงสีแดง เออ นี่มันอะไรกันเนี่ยเธอกำลังกินเรางั้นเหรอ นี่มันอร่อยจังเลยนะหยุดไม่ได้แล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะกินเราจริงๆนะ โอ้ไม่นะ อย่ากินฉันเลย ฉันไม่ยอมหรอก ทำไมมันเด้งได้อะเกิดอะไรขึ้น โอ้ มันมีชีวิตเหรอเนี่ย คิดไม่ถึงเลย แต่ช่างเธอกินเค้กดีกว่า ฉันทำเค้กที่อร่อยที่สุดเลย อืมใช่ อร่อยเกินบรรยาย แล้วในกระเป๋านี่คืออะไรกันนะ ฉันสงสัยจัง โอ้อะไรกันเนี่ย มันเรืองแสงได้ โอ้ว้าว มันคืออะไรอะ โอ้ น่าสนใจจัง สองกล่องเลย แล้วข้างในเป็นอะไรนะ เสียงตลกจังเลย งั้นมาเต้นตามเสียงกันเถอะ สนุกจังเลย นี่สาวๆหยุดเต้นกันได้แล้วนะ ก็ได้ก็ได้ แค่เพลินไปหน่อยนะ เอาล่ะ จะเปิดดูแล้วนะ หืม มันคือลูกอมเหรอ เยี่ยมไปเลย ดูน่าจะอร่อยนะ โอ้ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ งั้นใส่ลงไปในเครื่องบดพริกไทยดูสิ ใช่แล้วลูกอมเยอะมาก และตอนนี้ฉันจะตกแต่งเค้กด้วยผงลูกอมเลย แล้วก็บดลงไปแบบนี้เลย มันจะออกเป็นเค้กที่สวยงามและเป็นประกายระยิบระยับ นี่แหละที่ฉันต้องการ สุดยอดมาก โอ้ว้าว นี่มันผลงานศิลปะชัดๆ แน่นอนก็ฉันเป็นมืออาชีพนี่ และตอนนี้ฉันต้องลองเค้กแล้วล่ะ ตัดออกมาเป็นชิ้นสวยๆ ดูน่ากินมาก รสชาติ ดูแบบว่า อร่อยอะโอ๊ะอะไรนะ ไม่นะ นี่มันเปรี้ยวเป็นบ้าเลย โอ้เมื่อไหร่จะหยุดสักทีเนี่ย โอ้ตัวฉันเขียวเหมือนกบเลยนะ สาวๆ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ไม่ไม่อย่าเข้ามาใกล้เรานะ ฉันว่าเราควรติดเทปไว้ดีกว่า ใช่แล้วดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็แปะป้ายไว้ด้วยนะ ตีมือกันหน่อย เราเก่งมาก ทำไมพวกเธอถึงทำกับฉันแบบนี้ โอ้ว้าว เค้กช็อกโกแลตนี่ เจ๋งจังเลย ครีมเยอะมากเลย วิเศษ แล้วเธอล่ะ ฉันได้ฮับบ้าบับบ้า มาดูกันว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง ช็อกโกแลตเจ๋งที่สุดในโลกเลย ฉันจะกินให้หมดทุกอย่างเดี๋ยวนี้ อืม นี่มันวิเศษมากเลยล่ะ เธอลืมอีกแล้วนะ ต้องตกแต่งเค้กก่อนสิ จริงด้วย ตอนนี้ฉันตกแต่งเค้กปักช็อกโกแลตลงไปตรงกลางแบบนี้เลย แบบนี้ ฉันอยากกินมันสุดๆ แต่ว่ายังไม่พอ โอ้ ต้องใช้สนิกเกอร์ลงไปด้วย ฉันจะแปะไว้ด้านข้าง ทำเหมือนรั้วน่ะ ใช่แล้วยังไม่หมด จากนั้นก็วางช็อกโกแลตรูปสามเหลี่ยมลงไปด้วย เพื่อความสวยงามและรสชาติที่เข้มข้นมากขึ้น วางลงไปเลยแบบนี้ ใช่ perfect มาก เป็นช็อกโกแลตที่สวยงาม เหลืออีกนิดเดียว ฉันยังมีบอนตี้ด้วย แล้วก็วางไว้แบบนี้เลย พร้อมแล้ว และตอนนี้ก็ได้เวลาลอง ฉันมีเค้กช็อกโกแลตที่เข้มข้นที่สุดในโลก ตัดออกมาดูน่ากินมาก นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูสิวิธีการกินช็อกโกแลตน่ะต้องทำแบบนี้นะ อะไรอ่ะช่างเถอะ ฉันขอมีความสุขต่อไปกับเค้กช็อกโกแลตของฉันดีกว่า ดีจังเลย และขออีกชิ้นนะไม่มีใครเห็นสักหน่อย นี่มันเค้กของฉันนะออกไปไกลๆเลย แต่ช่างเถอะอะไรนะเหลือแค่ชิ้นสุดท้ายแล้วเหรอแต่เหลือไม่มากแล้ว งั้นก็มากินให้หมดกันเลย เอาล่ะได้เวลาสนุกแล้ว เป็นไงล่ะ ตลกจังเลยอะ ทำไมจะทำแบบนี้อะหน้าฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลต แม้ว่ามันจะอร่อยมากก็ตามล่ะ ใช่เค้กของเธออร่อยมากตอนนี้ฉันจัดการเค้กของฉันแล้ว ครีมแสนอร่อย ฉันตกแต่งอะไรด้วยของเก๋ๆด้วยครีมสีฟ้า ต่อไปอันนี้อร่อยมากเลยโอ้สีสวยเหมือนทะเล และก็ตามด้วยสีม่วงเล็กน้อย และก็อีกครั้งสีฟ้า สีเขียวด้วย ฮะฉันคือสายลับออกไปไกลๆเลยนะเอานี่ไปเลยเค้ก และตอนนี้ฉันจะทำหน้าตลกๆใช้ครีมวาดปาก แล้วก็คิ้วด้วยดูสิมันตลกแค่ไหนนะ เป็นไงล่ะน่ารักจังเลย และตอนนี้ก็ได้เวลากินกันแล้วมีช้อนด้วยแต่เพื่ออะไรล่ะ ในเมื่อฉันสามารถเลียครีมของฉันได้แบบนี้ ใช่แล้วถึงตาฉันเอาคืนแล้วล่ะ เอาไปเลย โอ้ทำไมอ่ะ เธอทำฉันโกรธแล้วนะแต่ว่ามันอร่อยมากก็ตามเถอะ แต่เมคอัพเข้ากับเธอมากเลยนะ แต่ว่าอย่าแต่งหน้าแบบนี้อีกนะ เฮ้ยเด็กพวกนี้ซนจริงๆ แล้วฉันมีอะไรอีกนะ ใช่แล้ววิเศษมาก ตอนนี้ก็แบ่งเค้กออกเป็นสองส่วน จากนั้นก็เอาตรงกลางออกมา ตัดเป็นวงกลมแบบนี้แหละ โอ้น่ากินมากเลย จากนั้นก็เอาหมากฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้ามา และก็ยืดออกมายาวๆแบบนี้ ดูสิมันยืดแล้วก็ยาวมากเลย เอาหมากฝรั่งมาเรียงต่อกันแบบนี้เลย จากนั้นก็ติดกันแบบนี้ แล้วก็เอามาม้วน และเราจะได้หมากฝรั่งที่น่าทึ่งอันใหญ่หนึ่งอัน ดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็วางไว้ตรงกลาง และปิดด้วยเค้กอีกอันหนึ่ง จากนั้นเอาหมากฝรั่งก้อนใหญ่มา แล้วก็มารีดให้เป็นแผ่นบางๆ เราจะทำแพนเค้กหมากฝรั่งชิ้นใหญ่และก็มาคลุมเค้กแบบนี้ ดูสิมันออกมายอดเยี่ยมมาก และเราต้องตกแต่งอีกนิดหน่อยนะ แบบนี้เลยแปะลงไป พร้อมแล้ว โอ้ สุดยอดไปเลย เป็นเค้กที่สวยที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อน ดูสิ เราสามารถดึงหมากฝรั่งออกมาได้ด้วย เหมือนกล่องหมากฝรั่งจริงๆเลย นี่มันอร่อยมากเลยอะ โอ้ใช่แล้วอร่อยจัง ส่วนฉันมีช้อนนะ ฉันจะกินเค้กนี้เหมือนกันล่ะ อืม มีทั้งรสชาติสตรอเบอรี่และก็วานิลลา แล้วลูกโป่งล่ะ โอ้เพชดูนั่นสิ ลูกใหญ่มากเลยอะ มันจะระเบิดไหม โอ้ใช่แล้ว ฉันหวังว่าเธอจะไม่เป็นอะไรนะ เอาเค้กมากินกันดีกว่า เออใช่แล้ว ยำยำ สงสัยจังเลยตอนนี้เราจะเกิดอะไรขึ้น เอาล่ะ ในรอบแรกทุกคนต้องทำเค้ก เค้กนั่นเหรอ ง่ายมาก ก่อนอื่นเราต้องเริ่มจากการเตรียมแป้งโด ขั้นตอนนี้เป็นอะไรที่ง่ายมาก เราแค่ต้องใช้แป้ง ไข่ นม และก็น้ำตาลเล็กน้อย และน้ำมะนาวคั้นสดๆ ใช่มันง่ายมาก เราแค่ต้องทำตามคุณย่าเงียบๆอ๋ออ๋อแสบตาจังเลย คุณย่าทำอะไรลงไป ดูด้วยสิคะ น้ำมะนาวกระเด็นนะ โอ้เอมม่าย่าขอโทษ ย่าไม่ทันสังเกตเลย กลับมาที่แป้งของเราต่อดีกว่า ส่วนผสมพร้อมแล้ว ตอนนี้แค่ต้องเทลงในแม่พิมพ์ ขั้นตอนนี้เธอต้องทำอย่างระมัดระวังด้วย โอ้ดูนี่สิ เอาไปใส่เตาอบกันเลยดีกว่า ฮะหลังจากเมื่อกี้ฉันไม่ต้องการใช้แป้งแล้ว ฉันอยากทำเค้กให้เคทเลยใช้ของอร่อยดีกว่า เริ่มจากด้วยหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า แต่ฉันจะไม่นวดมันด้วยมือ งานนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือจากรถคันใหญ่ๆ รถบดนี่แหละเหมาะกับงานนี้มาก เยี่ยมเลยดูสิ และตอนนี้ก็ รถขนเยลลี่หมี เร็วเข้า เร็วเข้ามาเร็วๆได้เวลาเทลงในหม้อเพื่อทำให้มันละลาย คอยดูนะ สมบูรณ์แบบ ตอนนี้เราต้องจับหม้ออย่างระมัดระวังโดยใช้ที่จับแบบพิเศษ แล้วก็เทเยลลี่ที่ละลายแล้วลงบนเค้กหมากฝรั่งเลย ใช่แล้วดูสิ และทำแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง หมากฝรั่งชั้นที่สอง ลดลงมาใช่แล้ว เยี่ยมมาก ยังไม่หมดนะเยลลี่อีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งของหมากฝรั่ง และก็เรียบร้อย โอ้ฉันคิดว่าคุณย่าก็ทำอะไรมาเหมือนกัน ใช่แล้วย่าทำมาเค้กสปันของย่าเองได้เวลาแบ่งออกเป็นสองชั้น เร็วเข้า แบบนี้เลย เย่และตอนนี้ก็ทาวิปครีมไว้ตรงกลาง มันต้องอร่อยมากๆแน่ โอ้ดูสิ เห็นไหมสวยงามมาก แล้วก็อีกชั้นหนึ่ง แซคทำไมเธอถึงมองแบบนั้นล่ะ เออเพราะมันน่าเบื่อมากดูเค้กของฉันสิแต่มันยังไม่เสร็จด้วยนะ ฉันตกแต่งมันด้วยหยดสีผสมอาหารเพื่อทำให้มันสดใสยิ่งขึ้น แต่ไม่ใช่หยดแบบนี้นะ ทีนี้เราต้องการอุปกรณ์พิเศษเพื่อกระจายสีให้ทั่วเค้ก ดูสิมันจะทำยังไงนะคอยดู มันต้องออกมาสมบูรณ์แบบ ใช่แล้วแบบนี้เลย หนูน้อยต้องพอใจแน่แน่ สวยงามตอนนี้จะเจาะรูตรงกลางเค้ก เพื่อใส่ลูกกวาดสกิทเทิลส์ลงไปเยอะๆให้ได้มากที่สุด ใครๆก็ชอบมันทั้งนั้นแหละเพราะงั้นยิ่งเยอะก็ยิ่งดี ใช่แล้วดูเหมือนว่าลูกกวาดสีแดงน้อยไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรฉันมีมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ดูแลอิจฉานะ เพราะเค้กจริงๆควรจะหน้าตาเป็นแบบนี้แหละ อืมน่าสนใจดีงั้นย่าต้องตกแต่งเค้กด้วยแต่ขนมแบบนั้นมันซ้ำซากและก็อันตรายมาก แต่สตรอเบอรี่สิคนละเรื่องเลย ก่อนอื่นเราต้องเอาใบเขียวออก ย่าเห็นใน ติ๊กต็อก นะเขาใช้หลอดออกมาได้ จากนั้นก็หั่นสตรอเบอรี่ออกเป็นสองส่วน ดูสิ ส่วนฉันมีสายรุ้งมันต้องออกมาสวยงามแบบตะลึงไปเลย โอ้ช่างเถอะส่วนย่าจะเพิ่มใบสะระแหน่และก็มะนาวฝานด้วย แบบนี้ต้องสวยกว่าแน่นอน ใช่ เออใช่ของฉันดีกว่าอยู่ดีไม่ของย่าของฉันต่างหากของย่าสิ พวกเขาเถียงกันทำไมประหลาดจริงๆฉันต้องตกแต่งเค้กเหมือนกันแต่ว่าฉันเหลือแค่หมากฝรั่งอะ แต่ว่าก็ใช้ได้ เฮ้ทุกคนเลิกเถียงกันได้ไหม โอ้ให้เคสตัดสินใจดีกว่า ว้าวสวยสวยจังเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มจากอันไหนก่อนดี มันดูน่ากินมาก งั้นเริ่มจากของคุณย่าละกัน อืม เปรี้ยวจังเลย มันคืออะไรกันเนี่ยมะนาวเหรอ โอ้คุณย่าทำไมใส่มะนาวลงไปเยอะขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้เลยจะกินมันแล้วไม่สะดุ้งอะ อันต่อไปเป็นเค้กของเชฟแซก มันไม่ใช่แค่สวยงาม แต่ยังใหญ่มากด้วย โอ้แถมมีลูกกวาดเพียบข้างในเลย เจ๋ง อืม โอ้รสชาติมันก็ดีเกินบรรยาย ว้าว ดูสิ เค้กสีชมพูนี่คืออะไรกัน ดูดิ เหมือนเค้กสำหรับตุ๊กตาบาร์บี้เลย อ๋อเอมม่าเธอทำเค้กจากหมากฝรั่งจริงๆงั้นเหรอ โอ้ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย โห ยืดมาก ฮะ สนุกจัง อืม แล้วก็อร่อยมากด้วย ฉันไม่เคยคิดว่าเค้กหมากฝรั่งจะอร่อยขนาดนี้ และรู้อะไรมะ ยังมีข้อดีเกี่ยวกับเค้กก้อนนี้อีกนะ มันทั้งยืดและก็ทั้งหวานมาก โอ้ฉันชอบจังเลย แล้วก็เราสามารถเป่าลูกโป่งเจ๋งๆได้ด้วย โอ้มันไม่ใช่แค่อร่อยเท่านั้นแต่ยังสนุกอีกด้วย เอ็มม่าในรอบนี้เค้กของเธอชนะ เออเย่ไม่แปลกใจเลยเพราะฉันตั้งใจสุดๆในรอบที่สองเราจะได้ทำอะไรกันนะ ในรอบที่สองทุกคนจะได้ทำไข่ดาว วันนี้ฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เพราะงั้นฉันอยากกินมากๆ ไข่ดาวเหรอ เดี๋ยวจัดให้ ก่อนอื่นเราต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันอย่างมืออาชีพ เราสามารถทำด้วยการโยนและมีดหนึ่งเล่ม เย้ มันจะขนาดไหน เธอคิดว่ายากนักหรือไง เออ ไม่อะ ดูเหมือนว่ามันจะยากจริงๆ แล้วฉันจะทำยังไงดีนั่นมันไข่ใบสุดท้ายแล้วด้วย โอ้ฉันมีเข็มฉีดยา ด้วยอุปกรณ์นี้เราสามารถแยกไข่ดาวออกจากไข่ขาวได้ และก็บีบลงในกระทะร้อนๆได้เลย มันง่ายมาก และเพื่อให้ไข่ดาวของฉันออกมาไม่ธรรมดาฉันทำไข่ดาวไม่ใช่แค่อันเดียว แต่เป็นไข่ดาวจิ๋วๆหลายๆอัน เออฉันยังมีงานยากๆกว่านี้เหลืออยู่ เราต้องผสมสีไข่ขาวเพื่อทำให้มันสดใสยิ่งขึ้น และด้วยเข็มฉีดยา เราสามารถทำไข่ดาวสายรุ้งได้ โอ้ ดูสีนี่สิ สวยงามมากเลย และไข่แดงจะทำหน้าที่เป็นดวงอาทิตย์ มันเจ๋งใช่ไหมะ ทำไมต้องลำบากขนาดนั้น เราสามารถทำไข่ดาวน่ารักน่ารักด้วยแม่พิมพ์หน้าแมวน้อยได้นะ โอ้ ไข่แดงมันคล้ายกับตาโตๆมากเลย ดูสิว่ามันเจ๋งแค่ไหน คุณย่าทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้ไม่นะเพราะย่าดวงอาทิตย์ของฉันเลยแตกกระจายอะเออย่าไม่ได้ตั้งใจนะเออ แต่แมวของย่าน่ารักมาก ย่าทำแบบนั้นไม่ได้นะไม่ยุติธรรม และทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของฉัน ฉันคิดว่าจะเริ่มจากไข่เล็กๆของเอมม่า อืม มันอร่อยมาก แต่ว่ามันเล็กเกินไปอะ แต่ว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากเลย ใช่ อ๋อ เชฟแซกทำอะไรมา โอ้ยเลอะเทอะชะมัดเลย ไข่แดงเละตุ้มเป๊ะไม่ลองดีกว่า มันเละมาก แต่ว่าฉันจะกินลูกแมวสุดน่ารักของคุณย่า มันดูไม่ธรรมดาเลย อืม แถมยังอร่อยอีกด้วย คุณย่ายินดีด้วยค่ะย่าชนะแล้ว ขอบใจจ้าย่ารู้ว่าหลานต้องการอะไร อยากรู้จังเลยว่ารอบที่สามเราต้องทำอะไร ฉันอยากกินชูโรส ทุกคนรู้ไหมมันคืออะไร แน่นอน ฉันทำมันได้ง่ายๆ ขั้นตอนแรกก็ไม่มีอะไรมาก เราต้องการแป้ง น้ำตาล เกลือหยิบมือหนึ่ง และน้ำเข้าด้วยกัน และเพื่อทำให้แป้งไม่เป็นก้อน เราต้องใช้เครื่องผสมช่วย ฉันทำอาหารโดยใช้สีผสมอาหารตลอดเลย ทำไมครั้งนี้ไม่ใช้มันล่ะ มันออกมาเป็นแป้งสีชมพู สีฟ้า ด้วยการใช้ถุงขนม ฉันสามารถบีบชูโรสที่มีขนาดเหมาะสมได้ ใส่ลงไปในน้ำมันเดือดๆโดยตรง ฟังดูเหมือนจะง่ายเลย เราแค่ต้องทำตามมืออาชีพนะ ใช้ได้ เอาไม่นะ ดูเหมือนว่าถุงนี้ไม่เหมาะกับงานนี้เลย ส่วนผสมก็หกหมดด้วย เลอะเทอะจริงๆ แต่ไม่เป็นไร ฉันมีไอเดียแล้ว ชูโรสสามารถทำจากมัชเมลโล่ได้เหมือนกันมะ ฮะ แล้วมันยังอร่อยอยู่แล้วด้วย หลังจากที่เอาไปทอดมันยิ่งอร่อยมากขึ้นหรือเปล่า ย่าไม่รู้ว่าชูโรสคืออะไร แต่ย่าเรียนรู้ได้ไวมาก ที่จะทำแป้งโดในขวด และมันยังสะดวกมากๆด้วย และตอนนี้เราแค่ต้องเขย่าขวดหลายๆทีเพื่อให้ส่วนผสมกลายเป็นเนื้อเดียวกัน โอ้ย่าเขย่ามากเกินไปแล้ว โอ้คุณย่าใจเย็นๆ ย่าสั่นแรงไปแล้วโอ้ ย่าไม่เป็นไรแล้วขอบคุณจ้ะทุกคน เอาล่ะ ถึงเวลาบีบชูโรสที่สมบูรณ์แบบออกมาแล้ว ย่าจะทำมันให้สุกในเตาอบ โอ้ดูสิ ไปกันเลย โอ้ไอศครีมสักก้อนก็ไม่เสียหาย มันจะช่วยให้ทุกอย่างอร่อยยิ่งขึ้น และส่วนสุดท้ายคือ sprinkle สีสันสดใส มันทั้งอร่อยและสวยงามมาก เฮ้อ perfect คุณย่านี่มันคืออะไร ฮะ จะอะไรล่ะก็ชูโรสไง ดูสิชูโรสของย่ามันออกมาเนื้อแน่นแค่ไหน แต่ว่ายังต้องราดด้วยน้ำผึ้งด้วยนะ และทุกอย่างก็จะพร้อมแล้ว คุณย่านี่ไม่ใช่ชูโรสนะ มันก็แค่คุกกี้ธรรมดา ฉันสงสัยจังว่าชูโรสจากมัชเมลโล่จะมีรสชาติเป็นเออไม่อะช่างเถอะ น่าจะใช้ได้มั้งทำอะไรไม่ได้แล้ว เออ ไม่มีใครเข้าใจรสชาติที่แท้จริงของชูโรสเลย บางทีนี่อาจจะดีที่สุดก็ได้เคทได้เวลาลองแล้ว ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วจะได้ลองของแต่ละคนงั้นเริ่มจากของเอมม่า อ๋อ นี่มันคืออะไรเนี่ยมัชเมลโล่แข็งๆเหรอ โอเคคุณย่าทำได้ดีมาก มันออกมาอร่อยจริงๆ แต่ว่ามันคือคุกกี้ไม่ใช่ชูโรสอะเอาล่ะเชฟเซ็กตั้งใจมากๆ จานของเขามันคล้ายกับชูโรสมากที่สุดเลย อืม กลิ่นหอมน่ากิน แล้วมันก็อร่อยมากๆด้วย ฉันไม่เคยลองชูโรสแบบนี้มาก่อนยินดีด้วยค่ะเชฟชนะแล้ว โอ้ใช่ ฉันบอกแล้ว มีแค่ฉันเท่านั้นที่รู้ว่าชูโรสที่แท้จริงเป็นยังไง